ค่ะน้องๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูพี่บาเบลนะคะอีกครั้งใน today chem quiz ที่ 9 นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่น้องๆได้ไปลองทำโจทย์มาแล้วจะพบได้ว่าข้อนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะซึ่งเป็นเรื่องของ ค่า IE หรือ ionization energy นะคะโดยค่า IE เนี่ยค่ะส่วนใหญ่น้องๆจะพบอยู่ในบทที่ชื่อว่าโครงสร้างอะตอมและตารางธาตุหรือสมบัติของธาตุและสารประกอบเนาะขึ้นกับว่าในหนังสือแต่ละเล่มนะคะหรือหลักสูตรบางหลักสูตรเนี่ยบรรจุไว้ไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าเจ้า IE เนี่ยคืออะไร IE นะคะน้องๆคือพลังงาน ที่ใช้ ดึง อิเล็กตรอน ออกจาก อะตอม ในสภาวะก๊าซนะคะหรือเรียกว่าแก๊สนั่นเองนะคะIE 1นะคะก็คือดึงอิเล็กตรอนตัวที่1ออกมา โดยอิเล็กตรอนตัวแรกสุดเนี่ยค่ะมันก็จะต้องเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกที่สุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการดึงเวเลนซ์อิเล็กตรอนนั่นเองนะคะโอเคเนาะนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการดึงตัวที่2นะคะตัวที่3ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะโดยค่า IE 1เนี่ยจำเป็นที่จะต้องน้อยกว่า IE 2 IE 2ก็จะต้องเป็นไงคะน้อยกว่า IE 3ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นะคะ ทีนี้ค่า IE เนี่ยเป็นค่าที่สำคัญเนื่องจากสามารถใช้ระบุหมู่ ของธาตุได้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าโจทย์ ให้มานะคะ โดยวิธีการหา หมู่ของธาตุนะคะคือเราจะดูนะคะช่วงที่ IE มีการก้าวกระโดดมากๆเช่นค่า IE มีการเปลี่ยนสมมุติ IEN นะคะไปเป็น IEN บวก1ก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยน ก็คือกระโดดไปมากกว่า 3.5 เท่า นะคะ บางทีส่วนใหญ่ก็คือจะถึงประมาณ4เท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ว่านี่เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราลองมาดูโจทย์กันเลยนะคะอย่างเช่นในข้อนี้นะคะน้องๆดูค่ะ IE 1เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.596 IE 2คือ 1.152 เนาะนะคะสังเกตว่าตรงนี้ค่ะมันเพิ่มไม่ได้มากนักนะคะ เอาจริงๆเนี่ยคือ ยังไม่ถึงเท่ายังไม่ถึง2เท่าด้วยซ้ำเนาะทีนี้มาดู IE 2ไปเป็น IE 3น้องๆสังเกตนะมันจะกระโดดค่อนข้างเยอะนะคะ เกิน4เท่าเลยอะถ้าสมมติ น้องๆลองเอา 4.918 นะคะ ตั้งหารด้วย 1.152 เนี่ยยังไงเนี่ยก็คือมากกว่าเท่ากับ4เท่าแน่นอนเห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเราดู 4.918 เป็น 6.480 เนี่ย มันก็ประมาณ อาจจะ 1 เท่านิดๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังเพิ่มไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ดูตัวที่ IE มีการกระโดดเยอะๆอย่างนี้ ก็คืออยู่ระหว่าง IE 2 กับ IE 3 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะขีดค่าแบบนี้นะคะ พอได้อย่างนั้นแล้วนะคะ เราก็จะมีการ นับจำนวนค่า IE นะคะ ที่อยู่วงนอกที่สุดนะคะ ก็คือตรงนี้พรึบนะคะ น้องๆจะสังเกตเห็นว่ามี IE อยู่ 2 ค่านะคะ ที่ต่ำ มากๆนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเรานับเนี่ยก็คือนับได้ 2 ค่าถูกไหมคะ แสดงว่าหมู่ ของธาตุนี้ค่ะ จะต้องอยู่หมู่ที่ 2 นะคะ อ่ะ น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเอา 2 ตัวนี้ ทำไมไม่เอาข้างในล่ะพี่ ก็อย่างที่พี่บอกไปเนาะว่า IE นะคะ ข้างนอกสุด เนี่ย หรือ IE ที่อยู่วงนอกๆเนี่ยจะต่ำกว่าข้างในถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า IE 1 มันก็ต้องเป็นการดึงอิเล็กตรอนตัวแรกหรือเวเลนอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดแน่นอน ถูกไหมคะ แล้ว IE 2 ก่อนที่มันจะข้ามไปกระโดดไปเป็น IE 3 เนี่ย เฮ้ย แสดงว่ามันก็ต้องอยู่วงนอกเหมือนกันเนาะนะคะ แล้วพอไปเป็น IE 3 เนี่ยมันก็จะเข้ามาคาบด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้เลยว่าข้อนี้อยู่ในหมู่ที่ 2 นะคะ ทีนี้ การจัดอิเล็กตรอนเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทราบก็คือคาบถูกไหมคะ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในคาบที่ 4 ของตารางธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดมันก็จะได้เป็นอะไรคะ A อะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็จะได้เป็น 2 8 8 2 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่านะคะจำนวนโปรตอนของ A หรือเลขอะตอมเนี่ยค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 20 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ 1 เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตอบข้อ 2 ข้อ 3 เนาะ เพราะว่าข้อนี้มันมีข้อมูลเพียงพอที่จะสามารถระบุได้นะคะ โอเคนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ